Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมสเมอร์ทุกคนด้วยนะครับว้าว เฮ้ยก็กลับกันมาแล้วนะครับผมกับผมนาย Pop Xman กับเกม Jurassic World The Game ว้าว เฮ้ย <laughs> เป็นบ้าอะไรวะกู <laughs> อ่ะก็ กลับเข้ามากันแล้วนะครับกับเกมการต่อสู้ไดโนเสาร์ที่แสนจะดุเดือดเลือดพล่านเรียกว่า อะไร <laughs> ก็การต่อสู้ของไดโนเสาร์นั่นแหละปะโถเอ้ยก็ วันนี้มีแพ็คอะไรดีบ้าง <laughs> มึงเข้ามาดูดิโดเอ้ยวันนี้ทั้งวันไม่มีเวลาเล่นเลยนะครับผมเรียกว่าจิตจัดๆเลยตอนนี้เรียกว่าจิตป่วนเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมเก็บตังค์หน่อยละกัน แอบเข้ามาทีนึงแล้วล่ะมาเก็บตังค์นะครับแล้วก็ไม่แอบดู พักกระบูนะครับ ทำไมต้องแอบมาดูพักกระบูเพราะว่าอยากจะได้การ์ด <laughs> อยากได้การ์ดไอ้เนี่ย การ์ดไฮบริดอ่ะกดผิดกดถูกไปหมดเลยอ่ะอันนี้นี่ไงมันก็3,200,000แล้วนะครับผม เย้เฮ้ยอยากได้ตัวไหนอ่ะถ้าผมมาผมอยากได้แองกิโลดูคัสนะ ถ้าไม่งั้นก็ซูเปอร์เรนโนไททันก็ได้ <laughs> อยากได้อยู่2ตัวนี้นะครับอ่ะ ตีแพ็กกันดีฝ่าวันนี้นะเพราะว่ายังไงก็ต้องฟาร์ม สักนิดนึง ไม่ได้เลยสายฟรีอย่างเราต้องฟาร์มเท่านั้นนะ <laughs> ต้องทำการเกษตรกันซะหน่อยเนี่ยเฮ้ย นี่ไงมีน้อง FC ว่าถามว่าทำยังไงถึงจะได้อาหารเยอะๆง่ายนิดเดียวนี่ไงจึงเดียวนะครับโอ้โห เฮ้ยเต็มเลย <laughs> ไม่ได้ตั้งใจว่าแต่อาหารเต็มไปแล้วนะครับเรียกว่าไม่เสียดายเงินเลยทีเดียวเพราะว่า โอ้ยแลกได้สบายๆอ่ะวันนี้ เล่นคาโน่แหละ คาโน่กันดีกว่าไหนๆก็ไหนๆนะ JW เดี๋ยว ไปแอบเตียวก็ได้ <laughs> เพราะว่าคาโน่ในคาโน่นั้นเม แทน100แบงค์เขียวนะครับผม ถ้าผมเติมอีก100แบงค์เนี่ยผมก็จะมี 29,000แล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเล่นอีดิตัสกันนะครับ <laughs> วันนี้เวลามันน้อยแล้วอะพูดง่ายๆนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยว โอ้โห อะไรเนี่ย <laughs> เรียกว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยทีเดียว แต่ละอย่างแต่ละอัน <laughs> เอาคาโน่ก่อนดีกว่าเอ้ย ให้เราใช้น้ำด้วยอ่ะเจ้าแจมสุดๆเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็เอาตัว ซัมหนีบอได เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่ง <laughs> ไม่เอาเอาอ่อนที่สุดอะเอาอ่อนที่สุดเท่าที่จะอ่อนได้เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอา ตัวนี้โอเค <laughs> มาดูสิว่าจะปราบได้ไหมอยากจะรู้เหมือนกันอยากจะเล่นแบบอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เลย โอ้500,000เลยนะป๊อปเพิ่งจะเสียไปเท่าไหร่นะ17 ล้านใช่ไหมจิบหายแล้วเอาสอนสอนจ้าป้องกันไว้ก่อนนี่คุราสุคัตทำอะไรฉันไม่ได้หรอก <laughs> เฮ้ยมันของเราดิคุราสุคัต <laughs> โมโนมา ฟาดหางเอาสิ เฉยเฉียบเจ็บกรามนิดๆหน่อยๆ หุยยังรอดนะป้องกันหนึ่งก็เหลือไม่หนึ่งนะ <laughs> ฉันคำนวณสแต็กแกมาหมดแล้วแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก เราก็ยังได้เปรียบอยู่นะครับต่อให้มันเหลือ2ด้วยแต่ผมพอแล้วนะครับ <laughs> พอแล้วฉันพอแล้ว แกเดี๋ยวแกจะอดใจไม่ไหวฉันรู้อดใจไม่ไหว ต้องโจมไม่โจมนะผมก็จะ ป้องกัน1ป้องกัน2ป้องกัน3ป้องกัน4ผมป้องกัน5เลยอะแล้วเหลือไว้3 <laughs> มันเป็นแผนที่ผมได้คิดค้นขึ้นมา โจมตีมันเลย โจมตี4แล้วเราป้องกันต้อง5ทำไมวะหนี <laughs> เสร็จโกโหลหลา1 2 3 4ไม่พอโจมตี5ไปเลยแล้วก็ไม่ป้องกันนะเก็บไว้เพื่อนตายซะ <laughs> นี่นะกัดก็ให้เรียบร้อย นอนกองเลยทีเดียว <laughs> เฮ้ยตัวนี้มันโจมตีเรา3เองว่ะชิบหายแล้ว มันต้องโจมตีผม3อย่างแน่นอนบักบูโจมตี3นะโดนตบหน้าแง่นเลยทีเดียว <laughs> แกต้องเจอเมทิโอของฉันเตรียมตัวตายซะเถอะ มันเหลือ1ใช่ไหมโจมตี1โจมตี2โจมตี3สบายและให้เพื่อนใช้ไม่ตายด้วยนะครับกัดมัน งับไม่กัดไม่กัดด้วยใช้คางกระแทกหน้านะครับโอเคอุ๊ยอยากได้จัดๆเลยอะสไปโนแรปเตอร์เฮ้ยเรามีอยู่ตัวนึงแล้วไม่ใช่สไปโนแรปเตอร์ <laughs> เราก็ลืมไปโดน5นะครับเรียบร้อยลงไปนอนกองนะครับ <laughs> แกต้องเจอไมโครเริ่มแรก <laughs> ตายซะด้วยไมโครล่างแรกหันหลังก่อนถอยหลังนี่ไม่ใช่หันหลังเสื่อมกัดก็ให้นะครับ ซักไป1ชุด <laughs> เป็นไงล่ะสะอาดเอี่ยมอ่องเลยใช่ไหมล่ะ <laughs> โหรู้สึกคึกจัดๆอ่ะวันนี้ยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะ <laughs> แล้วเราโหให้เรามารังแกด้วยอ่ะมันไม่ได้จริงๆอ่ะเราต้องรังแกซะหน่อยนะครับ อันนี้เหลือ150เองเหลือ150เดี๋ยวผมจะเอาเป็น ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งก็แล้วกันโอเคแล้วก็เอาตัวซัมพีซัมพี <laughs> ไม่รู้ภาษาอีสานก็เรียกงี้ป่ะ <laughs> แต่ว่าโอเคซัมพีก็อยู่แล้ว <laughs> อ่ะถ้าใครรู้ว่าคำว่าซอมบี้แปลว่าอะไรฝากคอมเมนต์ด้วยนะ จำกับมาอีกทีอ่ะ ป้องกันหนึ่งไว้ก่อนแน่ <laughs> แกบังอาจที่ฉันต้องใช้เมทิโอตัวที่สองมาเลยไม่กลัวแกอยู่แล้วเฮ้ย ไม่กล้าเลยอะเมเทียไม่กล้ากระดิกเลยอะโถ่เอ้ย ป้องกันสอง <laughs> เอ้ามันป้องกันเหมือนกันน่ะ ปะโถปะถังกระมังตั้งเดมา โจมตีสองโอ้ฉลาดจะจัดเหลือไว้หนึ่งด้วย ตายไงท้องไปเลยปะโถเอ้ย อิชิตันจัดการแทนด้วย <laughs> ได้ครับพ่อโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามนะครับแล้วก็ป้องกันดีกว่ามั้ยป้องกันคงอยู่มั้ย ยูเราเก่งไง3อันนี้มี100 130 140ป้องกันหนึ่งก็ พอแล้วพอแล้ว ตายก็ไม่เป็นไรช่างมัน <laughs> ตายแน่ๆเพราะมันเก็บไปข้างหลังฉิบหายแล้ว อุ้ย130ฉิบหายจะจัด ตายแล้ว เหลือสี่แหม ยังเหลือเยอะเหลือเยอะ <laughs> นึกว่าจะเหลือแค่สี่นะนี่ป้องกันหนึ่งไว้ก่อนโอเคป้องกันสามเลยอะ กลัวตัวสั่นเลยใช่ไหมโทดอน มันบอกว่าเดี๋ยวฉันจะจัดการแกอยู่นี่แหละ ไม่โจมตีด้วย กูการานหรือโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่โจมตีห้าไปเลยนะครับแล้วก็เหลือไว้เพื่อนสามนานไม่ตายก็เจ็บปวด ทรมานเอ้ยมันบอกว่าไม่เป็นอะไรเลย <laughs> มันพร้อมจะสวนแล้วนะครับเตรียมตัวเตรียมใจตายได้โจมตีสี่เพราะบอทมันต้องสวนอย่างแน่นอนถ้ามันโดนเข้าไปอย่างนี้ แต่เราก็ สบายใจละเพราะมันไม่มีสแต็กแล้วนะครับโจมตีหนึ่งแล้วก็โจมตีสองสบายเบืออุ้ย โอ้โหเหลือ116เหรอ116ก็ป้องกันหนึ่งป้องกันสอง116 116 300ฟาเลยนะไม่ไหวนะครับเอาแค่กะจะใช้ไม่ตายซะหน่อย <laughs> กัดซะไม่กัดด้วยฟาดห่างซะให้นะครับ ผู้ลาสุขัต ลากสมบูรณ์แบบ <laughs> พบกับไดเมโทดอนโจมตีเซ อสับอสับ มันมี117ว่ะไม่ใช่113นะครับโอเค จริงผมป้องกันสองก็ได้นะแต่เอาความชัวร์นะครับตายซะอย่าอยู่เลย ได้มงได้เมอะไรนี่นะกัดก็ให้นี่นะเกียรตินักสีทองขนองเดชเนี่ยตายซะเถอะ โอเคชนะแล้ว สลามันเดอร์ก็ชนะไปแล้วนะครับ <laughs> ไม่รู้มันใช่สลามันเดอร์ป่ะแต่ว่าเราก็เรียกมันไปอย่างนั้นแหละเฮ้ยตัวนี้มี180 180ก็เอา เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกัน ผมไม่อยากรังแกมากอะพูดง่ายๆเอานี่เอานี่โอ้โห ไม่น่าเลยเนี่ยไม่อยากทำเลยเนี่ยพูด <laughs> ไม่อยากทำเลย นะเราวัยรุ่นอะ <laughs> อยากไปเชิญหน้าแบบตัวต่อตัวอยากสูสีอะแต่ว่าผมจะหาตัวสูสีก็คงยากแล้วนะเพราะว่าอุ๊ยข้างล่างมันก็สู้ไม่ได้ไงแพ้ <laughs> ก็เลยต้องเลือกไล่ข้างบนมานะโอเค อุ้ย ยังได้ทีว่ะโอ้โหนี่มันเปิดหัวเลยนะเนี่ยนะทีเล็ก <laughs> เอาสิโจมแม่ไม่โจมตาม step bot นะครับ เอา stack สมบูรณ์แบบเฮ้ยอุ้ยป้องกัน2เลยอะ นายไม่ต้องกลัวฉันขนาดนั้นก็ได้ทีเล็ก มา อุ้ยไม่กล้าโจมอ่ะยืนเฉยชิบนะครับโจมไหม ไม่โจมอ่ะโหคิดนานจะจัดเป็นบอทที่คิดนานมาก มันมี3โจมตีไหม ป้องกัน1ป้องกัน2ป้องกัน3ป้องกัน4แล้วมัน ไม่ได้อ่ะมันไม่ได้จริง <laughs> มันไม่ได้จริงมันมี4เหมือนเดิมนะครับโอเค โอ้โจมตีใส่ใจมันถึงมากทีเล็ก ไม่สะเทือนใดๆทั้งนั้น <laughs> จัดการมันเลยลิมโน ลิมโนลูกพ่อขนองเดชยังไงเราก็ชนะอย่างแน่นอนเก็บไว้เพื่อน4นะครับเพราะว่าไม่รู้จะป้องกันทำไมแล้ว <laughs> ตายซะนี่นะเรียบร้อยทีเล็กก็ไปแล้วนะครับ มาเมเทียเจอกันครั้งที่2อีกแล้วนะ <laughs> โอ้มันเลือดกับ damage มันพอกันเลยนะถ้าพูดถึงว่าถ้ามันออกมาโจมตีนี่มันแกร่งจะจัดเลยนะครับ โอเค <laughs> ฉันจะใช้นันดานี่แหละจัดการพวกแกทั้งหมดไม่ต้องถึงพี่มือพี่อะไร <laughs> คาโปสุคัสนะครับ โจมตี2นะครับแล้วก็ ป้องกัน1ป้องกัน2อุ้ย stack เยอะป้องกันได้ยัน3เลยอะโอเค ตายซะ จริงป้องกัน2ก็พอแล้วอะไปป้องกัน3ทำไมวะเนี่ยโอเคแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับมี120อะ นี่เรียกว่ามันไม่เปลี่ยนชุดเลยเอาชุดเดิมๆ <laughs> โอ้ยกัดหนึ่ง คำนวณไม่ยังดีโอเค มันรู้ได้ไงว่าผมจะป้องกันเท่านั้นนะครับแต่ว่า มันก็สายเกินไปซะแล้วจัดการมันนันดาสุคราต ได้เลยครับพ่อนี่นะไอ้ขี้เลเรียบร้อย <laughs> ใครขี้เลมากูขวดหน้ามึงเลย <laughs> เรียบร้อย อ้าวก็ผ่านไปอีกยกนะครับยกสุดท้าย <laughs> carnotaurus ต้องเป็นของผมเท่านั้นนะครับ อุ้ยมี1,400เลยเหรอไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว1,400ก็เอา700ไปเล่นนะครับไม่เอานี่ว่ะเอา1,000ดีกว่าแล้วก็เอาตัว นี้ ไม่เอาดีกว่า เอ้ยเอาไปเถอะเดี๋ยวไม่ได้ใช้แล้วอะ <laughs> น่าจะไม่ได้ใช้แล้วนะเดาเฉยๆนะครับอ่ะลุย <laughs> เหลือ700เองนะโถเอ้ยไม่น่าเลยคาโนจังมาอยู่กับฉันเถอะ แกจะไปเก่งอยู่ตรงมุมนั้นคนเดียวไม่ได้แกต้องมาให้ฉันปั้น แกเท่านั้นที่ฉันอยากได้ในตอนนี้จริงๆไม่ใช่อยากได้หรอกอยากได้แบงค์เขียวจากแก <laughs> เก็บไว้2นะครับเนอะป้องกัน2กลัวเหมือนกันเด้นี่พี่คาโปเลยนะจะบอกให้เจนหนึ่งเจนหนึ่ง <laughs> วงเล็บด้วยเจนหนึ่งโอเค ไม่ตายอมตะสุดๆเก็บ stack ให้เพื่อนได้อย่างสมบูรณ์แบบ โจมตีไหมไม่โจมมันป้องกันนะครับโอเคมันป้องกันหนึ่งเห็นไหม <laughs> เหมือนเราจะรู้อ่ะเอาสิ ยอมตายถวายชีวิตเออไม่ยอมไม่ตายนะครับ ผมว่ามันป้องกันผมล้มมันไม่ได้อ่ะเดี๋ยวผมก็จะทำอย่างนี้นะครับโอเค อันนะป้องกัน3ยังล้มไม่ได้นะเพราะเรามีแค่5เองล้มไม่ได้นะครับ <laughs> ไอ้ไม่โจมตีโอ้โหบ้าบอบ้าบอจะจัด ถ้ากลัวขนาดนั้นก็มาอยู่ข้างฉันก็ได้ เดี๋ยวฉันจะให้ที่นั่ง VIP กันเลยมาเฮ้ยมา ครับโอ้บอกรอจนเหงือกแห้งแล้วเนี่ยอยากจะกัดแย่แล้วโอเค ซ้ำไม่เป็นไรเลยนะครับขอส่วนกันแล้วกันหัวมาตัวเดียวก็พอแล้วมั้งโจมตีให้หมดแม็กไม่เท่าไรใส่ไม่ยั้ง ขนาดทีเล็กฉันยังล้มมาแล้วตายซะนี่นะ เผาพันที่ต้องข่วนหน้าอย่างเดียว <laughs> เรียบร้อยมานะผมก็ชนะไปแล้วนะ ได้แล้วนะครับ carnotaurus วู้ปัด500โอ้ยแข่งตรงนี้100อาหารช่างมันเต็มแล้ว <laughs> เต็มจนไม่รู้จะเต็มยังไงอาหารแล้วก็ carnotaurus วู้ JW แล้วก็ตามด้วยปลดล็อกคาโนจังพิฆาตสีชมพูหวัดแหววเฮ้ยอ่ะเฮ้ย นี่มีปลดล็อกโมโนนี่ว่า แต่ก็ช่างมันไปก่อนนะผมก็ยังเหลือ JW นะครับแล้วก็การ์ดทอง ที่ไม่วับ <laughs> พื้นหลังสีขาวนะลองเรียกว่าการ์ดทองสะท้อนแสงโอเค แล้วก็อีดิตัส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 ทำเอฟเฟกต์เองด้วย <laughs> อ่ะพอดีฝ่านะก็เย็นๆก็เอาแค่นี้แล้วกัน อย่าไปเล่นอะไรมันมากเลยเอาเก็บลงเก็บแรงเอาไว้ ตีลีกพรุ่งนี้ <laughs> ตีลีกพรุ่งนี้นะลีกก็จะเริ่มขึ้นวันศุกร์2 ทุ่มนะไปจบที่วันจันทร์2 ทุ่มนะผมคิดว่าจะต้องดูเดือดจัดๆอย่างแน่นอนนะเพราะว่ามันเป็นวันหยุดยาวไง การต่อสู้ครั้งนี้มันจะต้องแลกมา ด้วยเหงื่อ ด้วยหยาดเหงื่อแรงกายแรงใจ <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงดีมันจะต้องแบบว่ายังไงอะเข็นภูเขาขึ้นคกเอ้ยเข็นคกขึ้นภูเขาดิโอ้โหเอ้ยใครจะไปเข็นภูเขาไปกินคกแล้วจะบ้าเลยอ่ะพอดีฝ่านะครับยิ่งพูดยิ่งเพ้อเจ้อไปใหญ่ <laughs> อ่ะถ้ามีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างเลยนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะกดกระดิ่งให้ใน Pop Xman คนนี้ด้วยนะครับเพื่อเวลามีคลิปอะไรดีๆดีแบบวะ ก็แล้วแต่พวกคุณ <laughs> ดีไม่ดี ถ้าใครดูว่าดีก็กดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะเวลามีคลิปอะไรใหม่ๆของผมมันจะได้แจ้งเตือนเป็นคลิปวิดีโอแรกๆนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย